อ่า นะครับเหลือวันให้เรานอนดึกอีกแค่สองวันเอง เนอะวันเสาร์ใช่ไหมกับวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์นี่เป็นคู่ชิงที่สาม อ่าวันอาทิตย์นี่คือคู่ชิงเลยนะครับ เขาว่าวันอาทิตย์จะมีคนใช้ไฟฟ้าตอนกลางคืนเยอะมาก เพราะคงจะไม่นอนก่อนละจะรอดูจนถึงตีหนึ่งครึ่งแล้วกันนะครับ อ่ามา ต่อกันอ่ามาดูเออชีทที่น้องได้นะครับเป็นชุดที่แปดแล้วนะเป็นตรรกศาสตร์นะครับอันนี้จบแล้วนะครับที่เราจบไปแล้วก็เดี๋ยวที่หน้าจะมีแจกเออล็อกที่เราจบไปแล้วด้วยนะนะครับก็เลยดูด้วยแล้วกันนะอ่ะมาดูต่อเลยดีกว่านะครับ เอ่อ วันนี้เราจะขึ้น Vector อ่ะมาจดเลย Vector Vector ออกสองข้อครับ ไม่เยอะนะแต่ว่าเอ่อน่าสนใจตรงที่ว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่ได้ไปเรียนทางด้านพวก คณะวิทยาศาสตร์เออนี่ต้องฟังไว้นะครับพวกที่เรียนจะเรียนคณะวิทยาศาสตร์หรือพวกที่เรียนคณะวิศวะสองสาขาเนี้ยหนูจะเรียน Vector ตอนอยู่มหาลัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกคณะอื่นๆเช่นคณะบัญชีคณะบริหารเงี้ยอันนี้ไม่เจออยู่แล้วนะครับงั้นใครจะเรียนต่อทางด้านสายวิทยาศาสตร์พวกเนี้ยต้องไปเรียนเพิ่มนะครับ Vector นะครับเราจะแบ่งเป็นสามเรื่องหลักๆอ่าน้องจดไปแล้วกันนะครับ หนึ่งก็คือ Vector ที่มันเป็นแบบว่านะครับพิกัดฉาก อ่ะจ๋า เพื่อนยังยังไม่ได้ชีตอ๋อมีตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาได้นะครับเออ Vector พิกัดฉาก พิกัดฉากอันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยเรื่องของ Vector แบบสองมิติ และก็สามมิติจดไปนะอืม วันนี้รถติดมาก แถวสยามมาบุญครองเพราะอะไร จุฬารับปริญญาจ้านะครับจุฬารับวันนี้นะครับวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้า สองวันนะครับเอออีกสี่ปีก็ตามเราบ้างเนอะนะครับเออนะครับโอ้มี อะไรนะ อ๋อ หกปีหมอใช่ไหมครับอ๋อครับ ลืมไปครับพี่ลืมไปขอโทษครับเออนะครับโอ้นะเดี๋ยวถึงตาเรามั่งแล้วกันนะครับโอ้เยอะมากนะครับ คนเต็มเลยนะครับก็ดีครับก็ดีพี่ก็ไปงานของน้องรุ่นน้องมาเหมือนกันนะครับใส่ชุดนี้ไปไม่รู้เขาว่าหรือเปล่านะ เหรอมันดูน่าเกลียดไปใช่ไหมครับมึงจะไปเที่ยวชายทะเลหรือไงเนี่ยก็พี่พยายามเลือกเสื้อที่ดีที่สุดแล้วนะพี่ว่าโอเคอะนะครับเออ เสร็จแล้ว จะให้ใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตก็ใช่เรื่องอยู่ไม่ชอบนะครับ อันแรกคือพิกัดฉากอ่า อันที่สองครับคือการเอามา dot กันแล้วก็การเอามา cross กัน อันนี้ก็คือในเรื่องที่สองนะครับแล้วสามก็คือเวกเตอร์รูปภาพ พี่อุ๋ยจะเรียงไม่เหมือนชาวบ้านเขานะเวลาคนอื่นเขาสอนเขาจะขึ้นรูปภาพก่อนแล้วก็ต่อได้สองเรื่องบนนะครับเหตุผลง่ายก็คือข้อสอบเอนทรานน่ะที่มันออกสองข้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชอบออกหนึ่งกับสองอันเนี้ยไม่ได้ออกบ่อยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยถีบมันอันสุดท้ายคือไม่จำเป็นต้องเรียนก่อนเข้าใจไหมเหมือนตอนที่เราเรียนตรรกศาสตร์จำได้ไหม พี่ไม่ได้ขึ้นและจริงไม่ขึ้นหรือก่อนพี่ขึ้นฟอร์ฟอซัมถูกไหมครับเพราะมันออกแน่นอนนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าอันนี้มีอะไรมั่งนะครับ วันนี้จะไม่แทบจะไม่ได้ใช้หนังสือเล่มนี้เลยบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าพี่อุ๋ยจะให้จดเนื้อหาครั้งเดียวจบเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะจดเนื้อหาละเอียดแล้วจบไปเลยส่วนวันเอ่อคราวหน้าอาทิตย์หน้าเราจะเรียนโจทย์กันนะนะครับอ่ะมา บทนี้เคยเรียนตอนม สี่ หรือม ห้า เออม ห้าลืมยัง โอ้ลืมแล้วเนอะตอนเรียนนี่รู้เรื่องใช่ไหมตอนนั้น ผมไม่เคยรู้อะไรเลยนะครับกูถามทุกบทมึงก็ไม่รู้ทุกบทเลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องเร็ว มาดู Vector ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะพูดถึง Vector มาคุยนิดนึงก่อนถ้าคุยถึง Vector เนี่ยพี่อยากให้น้องจดคำว่าปริมาณนิดนึงอ่านี่เป็นข้อมูลที่ควรรู้นะครับ Vector นะครับคือปริมาณนะครับ ถ้าพูดถึงปริมาณเนี่ยก็คือ quantity เนี่ย เขาจะแบ่งปริมาณเป็นสองแบบในทางคณิตศาสตร์ หนึ่งคือปริมาณที่ เราเรียกว่าสเกลา สองคือปริมาณที่เราว่า Vector จำไว้ก่อนนะเวลาไปเรียนใครถามว่าเธอเธอเธอปริมาณมีกี่แบบสองแบบ ปริมาณสเกลากับปริมาณ Vector สองอันต่างกันยังไงถ้าเป็นปริมาณสเกลา เขาจะเรียกปริมาณนี้ว่าเป็นปริมาณที่มีขนาดอย่างเดียว มีแต่ขนาดอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นปริมาณ Vector จะเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดแล้วก็มีทิศอะไรด้วย ทิศทางด้วยก็คือมีสองอย่างพร้อมกันบางคนสงสัยว่าแล้วมันยังไงอะพี่อุ๋ยยกตัวอย่างครับเช่นเช่นเช่น ปริมาณที่มีแต่ขนาดอย่างเดียวเช่นเวลา เช่นเวลา ยกตัวอย่างเช่นห้านาที ถามว่าห้านาทีมีทิศทางไหม ไม่มีมีแต่ว่าห้านาทีก็คือขนาดจริงไหมห้าชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงห้าวันสามปีเวลาคือปริมาณที่เราเรียกว่าสเกลาเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าจะเป็นปริมาณ Vector เราจะพูดในแง่ลักษณะที่มันมีทิศทางเช่นเช่นเช่นเวลาเราเรียนฟิสิกส์อ่าเรามีพื้นเนาะแล้วเราก็มีของเช่นหนักสิบกิโล ออกแรงดึงนะครับสี่นิวตัน ถามว่าแรงดึงสี่นิวตันเป็นปริมาณ Vector หรือเป็นปริมาณสเกลา เป็น Vector แล้วล่ะเพราะหนึ่ง สี่นิวตันคือขนาด สองดึงมาทางขวาเขาเรียกทิศทางจริงไหมเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันมีทิศทางเข้ามาด้วยเราจะเรียกมันว่าเป็นปริมาณ Vector เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เรียนนะครับทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่เราประกอบด้วยขนาดกับทิศทางนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องดูทิศทางด้วยนะครับงั้นพอเราเข้าใจแล้วว่าอะไรคือสเกลาอะไรคือ Vector เราก็จะมาเจาะถึง Vector กันนะครับมาดูถึง Vector ก่อนดีกว่าทุกคนจดนะ การเขียน Vector เนี่ยน้องจำไว้นะครับเขาจะเขียนเป็นลูกศรอย่างนี้ นี่เป็นที่นิยมกันเลยทำไมต้องมีหัวลูกศรหัวเดียวเพื่อบอกอะไรครับ บอกทิศทางถามว่าลูกศรสองหัวทำไมเขาไม่ได้ย้ายสองหัวเพราะอะไร โอ้ถ้าสองหัวมึงจะไปทางไหนอะจริงไหมมันต้องมีหัวเดียวแล้วบอกไปเลยว่าชี้ยังไงชี้ขึ้นขึ้นลงลงบอกเลยเพราะฉะนั้นหัวลูกศรตัวเนี้ยจะเป็นตัวบอกทิศทางว่าชี้ไปทางไหน ส่วนขนาดเวกเตอร์ดูที่ความอะไรของมัน ความ ความยาวของเส้นถ้าเส้นยาวๆขนาดเยอะถ้าเส้นสั้นๆขนาดน้อยเพราะฉะนั้นขนาดครับเราจะดูที่ความยาวจ้าขนาดนะจ๊ะเราดูดูที่ความยาวครับนั่นเองความยาวของเวกเตอร์ถ้ายาวๆก็คือขนาดใหญ่มากถ้าสั้นๆก็ขนาดเล็กหน่อยแค่นั้นเองนะครับเขียนไปงั้นเราเวลาเรียนเวกเตอร์ก็เลยจะเรียนตัวนี้ ถามหน่อยว่าตอนนั้นเรียนฟิสิกส์เนี่ยมันก็จะเรียนเวกเตอร์ใช่ไหมที่เราเรียนพวกแรงใช่ไหมครับพวกระยะทางใช่ไหมครับการกระจัดจำได้ไหมพวกนั้นแหละเออแต่ว่าในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะไม่เน้นในเรื่องนั้นจนเกินไปเราจะเน้นแค่การวาดรูปพอแล้วก็วาดรูปไปแค่นั้นเองนะครับทีนี้เราก็รู้จักเวกเตอร์แล้วว่าอ๋อมันเขียนอย่างนี้นี่เองนะนะครับทีนี้พี่จะพาน้องไปสู่การเขียนเวกเตอร์ที่แท้จริงแล้วว่าเนื้อหาเวกเตอร์เนี่ยต้องรู้อะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาจดกันเลยดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาจดกันเลยดีกว่า อ่ะดูกันนะจดไปก่อนนะครับทีนี้เรามาดูเวกเตอร์พิกัดฉากกันดีกว่าว่าพิกัดพิกัดฉากมีอะไรนะครับ เราจะพูดถึงเวกเตอร์ในลักษณะของสองมิติก่อน อ่าเวกเตอร์ในลักษณะของสองมิติก่อนสามมิติพี่อุ๋ยยังไม่พูดนะพี่อุ๋ยพูดสองมิติก่อน ถ้าเป็นสองมิติ เขาจะพูดถึงแกนสองแกนครับแนวนอนเขาเรียกแกนอะไรครับจำได้ไหม แกน x แนวตั้งเรียกแกนอะไรครับแกน y ครับอ้าวเขียนไปครับแนวนอนเรียกแกน x ครับแนวตั้งเรียกแกน y ครับเราเรียกพิกัดนี้ว่าพิกัดฉากนะครับเพราะว่าแกน x กับแกน y ตั้งฉากกัน สมมติพี่อุ๋ยมีเวกเตอร์อันหนึ่งครับชี้ออกมาอย่างนี้ปุ้งอ่าน้องวาดเวกเตอร์เลยนะ พี่เรียกเวกเตอร์นี้ว่านะครับเวกเตอร์ u อ่าเวกเตอร์สีแดงตัวนี้ใช้เวกเตอร์ u นะครับสังเกตครับ u ที่พี่อุ๋ยเขียนเป็น u ใหญ่หรือ u เล็ก u ตัวตัวเล็กบางคนบอกพี่อุ๋ยเขียนใหญ่ได้ไหมอ่ะ ได้เขาไม่นิยม การเขียนสัญลักษณ์เวกเตอร์เนี่ยเขาชอบเขียนด้วยตัวเล็ก อ่าเช่นเวกเตอร์นี้เวกเตอร์ u ถ้า v ก็จะ v เล็กถ้า w ก็ w เล็กอันนี้เป็นที่ที่น่าสังเกตคือถามว่าพี่ท่านดูจะเขียนตัวใหญ่ได้ไหมได้แต่เขาไม่นิยมเข้าใจไหมนะครับคือเป็นเรื่องของความนิยมจะว่าผิดไหมก็คือไม่ผิดแค่นั้นเองนะครับเสร็จแล้วน้องสังเกตไหมครับว่าเวกเตอร์ u ของพี่เนี่ย นะครับ หัวของมันปลายของมันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปลายอันนี้เป็นอันนี้เป็นปลายเวกเตอร์อันนี้ก็เป็นปลายเวกเตอร์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าหัวหรือหาง หางตัวนี้เรียกว่าอะไรหัว การบอกหางกับหัวเนี่ยก็คือการบอกจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นอะไรสิ้นสุดพี่ถามว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่หางหรืออยู่ที่หัว จุดเริ่มต้นอยู่ที่ จุดเริ่มต้นอยู่ที่หางครับอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นส่วนจุดที่หัวเขาเรียกว่าจุดสิ้นสุด ถ้าพี่ให้จุดเริ่มต้นอันนี้ชื่อว่าจุด A นี่เป็นข้อสมมุตินะชื่อว่าจุด A และจุดสิ้นสุดพี่อุ๋ยชื่อว่าจุด B พี่อยากได้ยินน้องบอกว่าเวกเตอร์นี้คือเวกเตอร์ A ไป B หรือ B ไป A ทำไมต้องบอก A by B เก่งมากเพราะ ก็มาเริ่มจาก A ไง แล้วไปสิ้นสุดที่ B จริงไหม แสดงว่า Vector U นะครับน้องเขียนตามพี่อุ๋ยนะ U ตัวเล็กนะ เท่ากับ Vector เอ บี ครับเขาจะเขียนอย่างนี้เลยนะ เอ บี บางคนบอกอ้าวทำไมพี่อุ๋ยมาเขียนตัวใหญ่แล้ววะเนี่ยเมื่อกี้พี่บอกตัวเล็กไม่ใช่หรอตัวเล็กเขาจะเขียนในการเขียนในการเขียนตัวเดียว แต่ถ้าตัวใหญ่จะเขียนเริ่มต้นกับสิ้นสุดเข้าใจปะ นี่คือเป็นที่นิยมกันนะครับเออนะครับนี่เป็นข้อสังเกตเฉยๆเวลาไปอ่านจะได้ไม่ต้องสงสัยทำไมมึงไม่เขียน A ตัวเล็กวะอ๋อถ้าเป็นจุดเริ่มต้นจะเขียนตัวใหญ่ถ้าเป็นจุดสิ้นสุดจะเขียนตัวใหญ่แต่ถ้าบอก Vector ทั้งหมดเป็นตัวเดียวเขาจะเขียนตัวเล็กเข้าใจไหมนะครับแล้วอย่าลืมนะต้องใส่อะไรข้างบนด้วย ใส่ขีด เมื่อก่อนน่ะเกือบสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะต้องเขียนอย่างนี้เลยนะต้องเขียนอย่างนี้เลยนะต้องเป็นลูกศรอย่างนี้เลยนะ เพราะถ้าเขียนแค่ตรงๆเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนเส้นอะไร ส่วนเส้นตรงเออเขาไม่ได้นะสมัยพี่เรียนนี่ใครเขียนงี้จารย์ให้ผิดเลยนะแต่พอผ่านมาอีกสักพักหนึ่งเขาเริ่มเหลือครึ่งหนึ่ง จนถึงทุกวันนี้ครับ ทุกวันนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับ อีกหน่อยนะครับอีกหน่อยกูว่าแม่งต้องเป็นอย่างเงี้ย เอออ๋อจุดจุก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 จะเขียนทำไมลำบากกว่าเดิมอีกนะครับ พี่ว่า <laughs> อีกหน่อยมันอาจจะไม่เขียนนะในคิดเฉยๆนะแต่เขาคงเขียนไว้บ้างนะครับเพื่อว่าอันนี้คือ Vector นะนะครับสังเกตไหมเขาเรียกว่าวิวัฒนาการเนอะนะครับคือบางคนบอกพี่แต่ทำไมเขาต้องทำให้มันหายไปเรื่อยๆก็ อย่างที่บอกไงอะไรๆมันก็ต้องการเขียนให้มันเร็วขึ้นจริงไหมนะครับงั้นเขาเลยเขียนให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นแหละเราไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับแล้วก็ตามเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเหมือนกับภาษาพี่อุ๋ยถามหน่อยสิน้องว่าคนยุคอาจารย์น้องเก่าแก่ๆห้าสิบหกสิบอะภาษาที่เขาใช้เหมือนภาษาเราปะ ไม่เหมือนเอาจริงๆอย่างยุคเราอย่างเงี้ยภาษาก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วบางทีพี่คุยเอ็มกับน้องพี่คุยไม่รู้เรื่องจริงๆนะนะครับน้องแบบเออพิมพ์ยายเยอะอะไรอะมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าคือ คืองงไงครับคือเวลาพี่พิมพ์เอ็มพี่จะพิมพ์แบบทุกคำเป๊ะๆเข้าใจไหมเออน้องก็จะแบบว่าพี่อุ๋ยเป็นอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่พอใจอะไรวะทำไม ใช้กูพิมพ์อย่างมึงเนี่ยนะไม่ได้บางทีเออนะครับก็มันแล้วแต่ภาษาแค่นั้นเองอ่ะต่อลองต่อลองต่อลอง Vector U ก็คือ Vector เอ บี ต่อใหม่ A คือจุดเริ่มอะไร เริ่มต้น B คือจุดสิ้นอะไรสิ้นสุดเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ A สิ้นสุดที่ B Vector A อะไรครับ เอ บี แต่ที่สำคัญฟังให้ดีครับตรงนี้ช็อตนี้สำคัญต้องฟัง น้องสังเกตไหมว่าถ้าพี่ลากลงมาอย่างเงี้ย มันจะตั้งฉากกับแกนอะไร แกน x สมมุติพี่อุ๋ยใส่เลขตรงนี้ว่าเลขสามหนูเขียนตามพี่ไปนะ สามที่พี่อุ๋ยสมมุติขึ้นมานะ อันนี้พี่อุ๋ยสมมุติขึ้นมานะจะเป็นเลขอะไรก็ได้พี่สมมุติเลขสาม เสร็จแล้วก็ลากตรงนี้ไปเหมือนกันอยู่ในแนวแกน y ครับชื่อสี่ ชื่อสี่ มันจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับพี่สมมุติเลขง่ายๆขึ้นมาสามกับสี่คำถามของพี่ก็คือสามตัวนี้คือแกนอะไร แกน x เขาเรียก สาม ไอ เวกเตอร์เนี่ยถ้าอยู่ในแกน x เนี่ยเขาจะเรียก สาม ไอ แล้ว i มีขีดด้วยนะ บางคนบอกทำไมต้อง i ด้วยมันเป็นการกำหนดสัญลักษณ์เวกเตอร์ในทิศทางแกน x ถ้าสมมติเวกเตอร์ของน้องอ่ะเอียงมาทางแกน x อ่ะโดยลากลงมาเนี่ยตรงกับเลขสามตรงหัวมานะลากมาตรงเลขสามเขาจะเรียกตรงนี้ว่า สาม ไอ แปลว่าสามก็คือขนาดเวกเตอร์ในแนวแกนอะไร แกน x เข้าใจไหมเช่นเดียวกันกับสี่พี่อุ๋ยถามหน่อยสี่คือขนาดเวกเตอร์ในแนวแกนอะไร แกน y เขาจะไม่เรียก สี่ ไอ เขาเรียกสี่อะไร สี่ เจ ถูกที่น้องเคยจำได้ เขาจะเขียนตรงนี้ว่า สาม ไอ บวก สี่ เจ บางคนบอกทำไมเขาต้องเขียนงี้ให้มันงงอ่ะไม่งงครับพี่บอกเลยเขียนงี้ไม่งงแล้วดีด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเขาแยกแกน x กับแกนอะไรเลยแกน y ก็คือ สาม ไอ ก็แกน x ไปเลย สี่ เจ ก็แกน y ไปเลยบางคนบอกแล้วมันดียังไงอะพี่อุ๋ยดีมากเลยครับน้องลองดูดิการเขียน สาม ไอ กับ สี่ เจ อ่ะมันสามารถทำให้เรารู้ว่าเวกเตอร์ของเราอ่ะความยาวเท่าไหร่ใช่ไหมโดยการใช้ปีทาโกรัสจริงไหม ถูกป่ะน้องลองนึกภาพนะพี่อุ๋ยเขียนเป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ยตรงนี้ยาวเท่าไหร่ สามแล้วตรงนี้ยาวเท่าไหร่สี่ปีทาโกรัสได้ตรงนี้เป็นเลขอะไรห้าห้าก็คือความยาวเวกเตอร์จริงไหม แสดงว่าเวกเตอร์ของเรานะครับจะมีขนาด เท่ากับห้าขนาดเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็น absolute ครับน้องจดไปเลย ขนาดอาจจะใช้สัญลักษณ์เป็น absolute ห้าตัวนี้เกิดจากปีทาโกรัสเข้าใจไหม น้องอาจจะบอกพี่อุ๋ยเขียนเป็นปีทาโกรัสได้ไหมจะได้ไม่งงได้ครับมาจาก square root ครับต่อพี่อุ๋ยครับใครกำลังสองพูด สามกำลังสองบวกใครกำลังสองพูดสี่กำลังสองก็คือที่น้องบอกว่า i กำลังสองกับ j กำลังสองเข้าใจไหมนั่นแหละมาถูกทางแล้วครับนั่นแหละคือพีทาโกรัสจบยาวห้าครับ เพราะฉะนั้นน้องสังเกตไหมว่าถ้าพี่เปลี่ยนเลขสามเป็นเลขเจ็ด เปลี่ยนเลขสี่เป็นเลขสิบหาขนาดได้ไหม ได้ก็เอา x กับ y ยกอะไรคะยกกำลังสองบวกกันแล้วถอดรูทจริงไหมเห็นไหมว่ามันสะดวกมาก เดิมทีเมื่อก่อนน่ะการจะหาเวกเตอร์ว่ายาวเท่าไหร่ต้องใช้อะไรวัด ไม้บรรทัดซึ่งบางทีเนี่ยไม้บรรทัดเนี่ยมาตรฐานมันลำบากจริงไหมบางทีมันดูลำบากเขียนเส้นหนึ่งเขียนเส้นไม่เท่ากันมีปัญหาแล้วแต่ถ้าเราบอกว่าแกน x ยาวสาม แกน y ยาวสี่ก็คือ สาม ไอ สี่ เจ หาขนาดแป๊บเดียวจบ square root i กำลังสอง j กำลังสองได้เลขออกมาจบ นะครับและอย่างนิดนึงเนี่ยที่น้องควรรู้นะครับก็คือถ้าเราไม่เขียน สาม ไอ กับ สี่ เจ อ่ะเราสามารถเขียนในรูปแบบเมทริกซ์ได้ไหมครับ ได้ข้างบนใส่เท่าไหร่ครับสามข้างล่างใส่เท่าไหร่ครับสี่ สามข้างบนคือ สาม ไอ สี่ข้างล่างคือ สี่ เจ เข้าใจไหม จดไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับนี่ก็คือเวกเตอร์ในแบบสองมิตินะครับเขาจะเขียนอย่างนี้นะครับเขาจะเขียนอย่างนี้ แต่นี่เดี๋ยวพี่จะมอบให้น้องแล้วกันอ่าเดี๋ยวเรามาบอกอะไรกันนิดหนึ่ง นอกจากน้องรู้จักเวกเตอร์แล้วนะอ่าทีนี้มาฟังใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าพอเรารู้จักเวกเตอร์เสร็จพี่แถมอันนี้ให้อีกนั่น น้องสังเกตไหมว่าเวกเตอร์เนี่ยมันก็คือเส้นตรงเส้นหนึ่งเพียงแต่ว่าเส้นตรงมีหัวลูกศรก็คือบอกทิศทางใช่ไหม เส้นตรงมีความชันไหม มีใช่ไหมเวกเตอร์มีความชันไหม มีเรามาคุยกันหน่อยดิ เส้นตรงอย่างที่เรียกเส้นชี้ขึ้นหรือชี้ลง เส้นอย่างนี้เรียกชี้ขึ้นหรือชี้ลง ชี้ขึ้น อย่างนี้ความชันเป็นอะไร เป็นบวก เคยเจอไหม เส้นอย่างนี้เรียกเส้นชี้ลง ความชันเป็นอะไร เป็นลบ เช่นเดียวกันกับ Vector Vector อย่างเงี้ยเขาเรียกเวกเตอร์ชี้ขึ้นหรือชี้ลง ชี้ขึ้น อย่าดูหัวลูกศร ให้ดูเส้นมันเอียงขึ้น ถามว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเส้นชี้ขึ้นหรือชี้ลง เส้นก็ยังชี้ขึ้น แต่หัวมันชี้ลงใช่ไหม แต่เส้นมันเอียงขึ้น แสดงว่าเวกเตอร์ที่เอียงอย่างนี้นะ ไม่ว่าหัวจะขึ้นหรือจะลงอ่ะ ความชันต้องเป็นอะไร เป็นบวก แต่ถ้าเวกเตอร์ของน้องมาอย่างนี้ หรือไปอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเส้นชี้ลงใช่ไหม ความชันก็ต้องติดอะไร ติดลบ เข้าใจไหม พี่จะสอนหาความชันเวกเตอร์ให้ จดไปด้วยนะ นอกจากรู้ขนาดเวกเตอร์แล้วว่าน้องช่วยโน้ตไปด้วยครับ M ครับ M คือความชันของเวกเตอร์ ถ้าเราอยากหาความชันเวกเตอร์วิธีง่ายๆนะครับ ให้น้องเอาแนว J ส่วนด้วยแนวของ I แล้วน้องจะได้ความชันครับ ที่อยู่เป็นความชันของเวกเตอร์ ไหนลองบอกพี่อุ๋ยหน่อยแนว J เลขอะไรพูดดังๆหน่อยแล้ว เลขอะไรสี่แล้วแนว I ก็คือเลขอะไรคะสามมันก็คือความชันสี่ส่วนใครสี่ส่วนสาม สี่ส่วนสามเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวก เพราะฉะนั้นเส้นต้องเอียงขึ้นหรือเอียงลง เอียงขึ้นเข้าใจไหม พี่อุ๋ย อย่างนี้แสดงว่าถ้าความชันมันเป็นบวก เส้นของเราก็จะเอียงขึ้น แต่การที่เส้นเอียงขึ้นเนี่ย หัวลูกศรอาจจะชี้ลงได้ไหม หัวลูกศรอาจจะชี้ลงได้ไหม ได้ หัวลูกศรอาจจะชี้ขึ้นได้ไหม ได้ อันนี้เราจะไม่รู้ เราต้องวาดรูปอย่างเดียว เข้าใจปะแต่รู้ว่าเส้นต้องเอียงขึ้นแค่นั้นเอง เข้าใจไหมนะครับ อันนี้คือความชันของเวกเตอร์จำไว้นะครับบางคนบอกทำไมต้องเอาแนว J ส่วนแนว I มันก็ต้องใช้ความรู้ในเรื่องของภาคตัดกรวยจำได้ไหมที่เราท่องว่าเดลอะไรนะเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เดลต้า y คือแกน y ใช่ไหมแกน y ก็คือแนวของใคร แนวของ J ส่วนเดลต้า x ก็คือแกน x ก็คือแนวอะไร แนว i เข้าใจไหมครับ แต่พี่ไม่อยากให้น้องจำเดลต้า y ไง เดี๋ยวไปสับสนกับไอ้เรื่องนู้นเข้าใจไหมนะครับ ก็จำง่ายๆอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากจ้า ทีนี้ครับ มีเรื่องรบกวนน้องครับ เตรียมตัวจดอีกอันหนึ่ง พี่อยากให้น้องดูอันนี้ พี่มี Vector อยู่อันหนึ่ง อ่า เขียน Vector ตามพี่เลยครับ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ A จุดสิ้นสุดอยู่ที่ B คนละรูปกับเมื่อกี้นะ อ่า อันนี้รูปนู้น อันนี้รูปนี้คนละรูป เมื่อกี้จุดเริ่มต้น A ของเราอยู่จุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม แต่ว่า A ของพี่อันเนี้ยอยู่ที่หนึ่ง สอง เขียนใหม่นะ เขียนใหม่ทุกคนเขียนใหม่ ส่วนจุด B ครับอยู่ที่ห้า เก้า อ่า B อยู่ที่ห้า เก้า พี่อยากให้น้องหาว่า Vector เอ บี ของพี่อุ๋ยจะมีหน้าตาเป็นเวกเตอร์ที่มีกี่ i กับกี่ j อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาหา เอ บี กัน อ่ะเตรียมดูนะครับ ทุกคนนะครับดูนะครับ ตอบพี่ก่อนก่อนที่จะจดต่อจุด A อยู่ที่อะไรพูด อ่ะขอบคุณมากจุด B อยู่ที่อะไรพูด จ้า เวลาจะสร้าง Vector เอ บี นะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่ามันมีแนว i อ่ะก็คือแกน x อ่ะระยะห่างเท่าไหร่ใช่ไหม วิธีการดูแนว x ฟังพี่อุ๋ยก่อน จุด A เนี่ย x เท่าไหร่ หนึ่ง แต่จุด B x เท่าไหร่ ห้า หนึ่งกับห้าห่างกันเท่าไหร่ สี่ เพราะฉะนั้นการสร้างเวกเตอร์เราจะต้องเอาจุด B กับจุด A มาทำอะไรกันมาลบกันเข้าใจไหม ถ้าเรามีจุดสองจุดเข้าใจไหมโดยที่จุด A ไม่ใช่จุดศูนย์ศูนย์อย่างที่เราทำอันนี้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอทั่วๆไปเช่นพี่เขากำหนดจุดมาสองจุดนะจะหาเวกเตอร์ทำไงอ่ะให้น้องเอาจุดสิ้นสุดคือจุด B ครับหนูเขียนตามพี่อุ๋ยเลยครับจุด B ครับลบด้วยจุด A นะครับนี่คือการหาเวกเตอร์ที่เกิดจากจุดสองจุด นะครับจดไปเลยครับจุด B ครับลบด้วยจุด A เอาจุดสิ้นสุดลบจุดเริ่มต้นนะครับจากรูปสิ้นสุดที่ B เริ่มต้นที่ A ก็เลยเอา B ลบ A นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นที่ B สิ้นสุดที่ A ก็ต้องเอา A ลบ B เข้าใจปะไม่ต้อง fix แค่เอาจุดสิ้นสุดลบเริ่มต้นโอเคไหมทีนี้เวลาลบกันให้น้องลบกันเป็นแกนตอบพี่ก่อนเร็วแกน x b เท่าไหร่ ห้าขอบคุณแม่ ต่อมาครับ a เท่าไหร่แกน x หนึ่งก็จะเป็นห้าลบหนึ่งเข้าใจไหม ซึ่งห้าลบหนึ่งคือแนวของ i ต่อมาแนวของ j ครับก็คือเก้า ลบด้วยนะครับ y ของ a ก็คือสองเพราะฉะนั้นตอบพี่หน่อยแล้วห้าลบหนึ่งได้กี่ i ครับ สี่ i thank you เก้าลบสองได้กี่ j ครับ เจ็ด j เพราะฉะนั้นเราจะตอบเวกเตอร์ตัวนี้ว่าสี่อะไรนั่นเอง สี่ i แล้วก็บวกกี่ j เจ็ด j ซึ่งน้องจะเขียนแบบ ij หรือจะเขียนเมทริกซ์ก็ถูกหมดเข้าใจไหม นะครับบางคนบอกพี่อาจารย์หนูบอกต้องเขียน i กับ j นะถ้าไม่เขียนนี่เขาไม่ให้คะแนนเกินไปอ่ะจริงๆเขานิยมเขียนอย่างนี้หมดเลยนะจริงๆนะครับคือทั่วโลกเขาใช้อย่างนี้นะครับพี่บอกเลยว่าจริงๆแล้วมันจะเขียนยังไงก็ได้นะครับมันอยู่ที่ตัวเรานะครับเออ มีอีกเรื่องนึงวันนี้ เมื่อเช้ามีโทรศัพท์มาแล้วพี่ก็ยังไม่รับปากเขาพี่ต้องมาถามความเห็นจากน้องก่อนถ้าน้องยอมพี่ก็จะรับปากเขา ยอมเลยเหรอ เฮ้ยนะครับ เขาจะขอเล่นตูดกูมึงยอมไอ้นี่นี่ นิสัยนะครับเออคือน้องจำตารางของเราได้ไหมครับวันที่สิบสองสิงหาวันแม่พี่อุ๋ยนัดเรียนใช่ไหมครับ ทั้งวันใช่ไหมครับ พอดีเมื่อเช้าอะโรงเรียนสตรีสมุทรปราการอาจารย์ที่พี่ไปสอนทุกปีอะเขาเขาทำโครงการที่จะเอ่อเรียกครูชายแดนภาคใต้สามจังหวัด